สวัสดีค่ะ แอดหวานมาแล้วค่ะ episode นี้นะคะ แอดหวานนำตอนที่ สามสิบสี่ นะคะ ของเรื่องราชันย์เทพบรรพกาล God of Lost Fantasy มาเล่าให้ฟังค่ะ ก็แอดหวานสรุปใจความสำคัญของตอนที่ สามสิบสี่ มา ดังนี้นะคะ ท่านแม่ทัพค่ะ ฉินเฉวียนนะคะ พ่อบุญธรรมของฉินเหวินเทียนก็บอกฉินเหวินเทียน ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านกงหยางหง จะได้เป็นผู้ที่น่านับถือในอนาคตนะคะ จากนั้นก็กล่าวคำอำลากันค่ะ กงหยางหงไปส่งท่านแม่ทัพฉินเฉวียนที่ชายแดน จากนั้นภาพตัดมาอย่างเย่อู่ชวีตัวโกงนะคะ ที่อยู่กับพวกปีศาจหมาป่าหลากชนิดเลยนะคะ เมื่อรู้ว่าฉินเหวินเทียนหลุดรอดจากการตามล่าของพวกเขาไปได้ก็พูดขึ้นว่า ฉินเฉวียนยังต้องเดินทางต่ออีกกว่าจะถึงค่ายทหารที่ตะวันตกเฉียงเหนือยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควร พวกท่านควรตามฉินเฉวียนไปและหาโอกาสดีๆเหมาะๆฆ่าเขาซะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไปชิงค่ะ ไปชิงนะคะกำลังเดินทางกลับสำนักมรกตค่ะ แต่ระหว่างทางนางก็คิดถึงฉินเหวินเทียนขึ้นมานะคะทำให้มีอาการปวดที่หัวใจมากๆนะคะ ไปชิงก็จึงรีบกินยาที่อาจารย์นางให้ไว้ค่ะ เพื่อที่จะบรรเทาอาการปวดทันทีนะคะจำได้ไหมคะว่าไปชิงทำไมเขาถึงเจ็บปวดเวลาที่มีความรู้สึกนะคะ เพราะว่าไอ้พิษที่ไปชิงเคยโดนเนี่ยไอ้น้ำตาคีรินเนี่ยมันจะแบบความถ้าเกิดว่าตัวของคนที่โดนพิษน่ะได้รับ การกระตุ้นจากอารมณ์นะคะ เช่นอารมณ์รักมาก อารมณ์เสียใจมากเนี่ยพิษจะกำเริบทันทีค่ะ แต่ทีเนี้ยถึงแม้ว่าไปชิงนะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือทางฮ่องเต้รัตติการได้ถอนพิษออกไปแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยพิษอ่ะมันอยู่ในตัวของไปชิงอ่ะมานานแล้วนะคะ มันก็เลยฝังเข้าไปในแบบไขข้อกระดูกนะคะ เพราะฉะนั้น ที่พิษที่ออกไปก็ออกไปบางส่วนนะคะ ส่วนที่ยังอยู่ในตัวก็ยังคงยังอยู่นะคะ ถอนไม่หมดนะคะ ไปชิงนั่งสาร จากนั้นค่ะ ภาพตัดมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ ฉินเย่าก็รู้มาแล้วว่าพวกปีศาจหมาป่าแห่งเผ่ารัตติกาน่ะรอบทำลายท่านพ่อนะคะ ฉินเหวินเทียนก็วิเคราะห์ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องเป็นตระกูลเย่แน่ๆ ฉินเย่าก็พูดขึ้นว่าแต่อาจจะเป็นฝีมือของอี้เหิง คืออี้เหิงคืออุปราชนะคะ ก็ได้นะ มอชิงเฉิงพูดเสริมขึ้นว่าอี้เหิงอ่ะไม่มีทางร่วมมือกับพวกเผ่ารัตติกาลแน่ๆ ต้องเป็นตระกูลเย่นี่แหละที่แอบติดต่อกับพวกเผ่ารัตติกาลลับหลังอี้เหิงแน่นอน จากนั้นค่ะ เช้าวันถัดมานะคะ ม่อชิงเฉิงค่ะ ก็แต่งตัวเต็มยศเลยนะคะ แล้วก็เดินทางไปเข้าเฝ้าอุปราชอี้เหิงในวังค่ะ แต่พอดีทหารที่เฝ้าตำหนักบอกว่าท่านอุปราชไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปรบกวนตอนนี้ ม่อชิงเฉิงจึงฝากให้นำฎีกาไปถวายอุปราชด้วยนะคะ ทหารยามก็รับฎีกาไว้ค่ะ จากนั้นภาพตัดมาทางด้านศิษย์พี่ชูเหมิงนะคะศิษย์พี่ชูเหมิงก็ลูกที่ฮ่องเต้ไม่สนใจนะคะก็ตามหาเย่อู่ชวีจนพบค่ะแล้วก็ตำหนินะคะเรื่องที่เย่อู่ชวีเคยขอยาเมาฝัน สามพัน ชาติไปเพื่อใช้ทำร้ายคนนะคะเย่อู่ชวีก็พูดแค่ว่าข้าต้องการทำก็เพื่อตระกูลเย่ข้าเป็นคนของตระกูลเย่นะคะ จากนั้นภาพก็ตัดไปในวังหลวงค่ะอุปราชเรียกอำมาตย์เย่ม่อเข้ามาพบนะคะแล้วก็ถามเย่ม่อว่าเจ้าได้ร่วมมือกับเผ่ารัตติการหรือไม่เย่ม่อก็บอกไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลยพะยะค่ะก็ไม่ยอมรับนะจากนั้นก็พยายามพูดให้อี้เหิงนะคะประหารฉินเฉวียนให้ได้ค่ะแต่อี้เหิงก็ไม่สนใจเรื่องนี้นะคะแต่กลับมาเน้นเรื่องเผ่ารัตติการอีกอี้เหิงบอกไม่ชอบพวกเผ่ารัตติการข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะไม่มีใครไปติดต่อกับพวกมันนะเย่มอก็รีบตอบว่าไม่มี แล้วก็ยังเสริมว่าตอนนี้เย่อู่ชวีได้ไปตามหายอดฝีมือมาได้จำนวนไม่น้อยเลย นี่อีเหิงก็บ่นลำพึงลำพันขึ้นว่าพวกเผ่ารัตติการตอนนี้ข้าไม่ต้องการมีปัญหาอะไรทั้งกายทั้งภายในและภายนอกต้าอี้นะคะ ก็คือนี้เป็นสิ่งที่อี้เหิงต้องการคืออี้เหิงอ่ะไม่ชอบเผ่ามารนะคะไม่ชอบเผ่ารัตติการแต่ว่าอำมาตย์เย่ม่อเขาไปร่วมมือกับเผ่ารัตติการอยู่นะคะแล้วก็ฎีกาที่ ม่อชิงเฉิงยื่นน่ะก็คือฎีกาเรื่องที่มารายงานว่าเย่ม่อเนี่ยไปติดต่อกับเผ่ารัตติการนะแอดบอกให้ต่อมาค่ะเมื่อเย่ม่อกลับมาถึงบ้านตระกูลเย่นะคะก็รีบเรียกเย่อู่ชวีลูกชายค่ะไปคุยกัน เย่ม่อก็ถามเย่อู่ชวีว่าช่วงนี้พวกเผ่ารัตติการเป็นเช่นใดกันบ้างต่อไปจะติดต่อหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเผ่ารัตติการเจ้าต้องทำอย่างระวังที่สุดแล้วก็พูดต่อว่าตอนเนี้ยอุปราชยังไว้ใจพวกเราอยู่มากภารกิจหลักตอนนี้ของเราก็คือต้องได้อี้เหิงมาควบคุมและกำจัดฉินเหวินเทียนแห่งจิวฮวาเหมินให้ได้ตระกูลเย่ถึงจะเจริญมั่นคง จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่ศิษย์พี่ชูเหมิงอีกนะคะก็ตัดไปตัดมาค่ะก็คือแบ่ง airtime กันนะคะดาราหน้าใหม่ๆก็นึกถึงคำพูดของอี้อูเหวยค่ะก็ศิษย์พี่ชูเหมิงนึกถึงคำพูดของอี้อูเหวยที่ว่าอาการของฮ่องเต้นะคะเกี่ยวข้องกับยาไอเมาฝัน สามพัน ชาติแน่นอนก็คือหลับไม่ตื่นเลยนะคะ จากนั้นค่ะที่จิวฮวาเหมินค่ะเหล่าบรรดาศิษย์ต่างก็พูดถึงเรื่องของดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ว่าตอนนี้ดาบปีศาจดึกดำบรรพ์กำลังจะจะทำผนึกมันแตกออกมาแล้วนะเหล่ากระบี่อื่นๆในรอบบริเวณนั้นก็ได้รับพลังแล้วก็กลายเป็นกระบี่วิเศษไปด้วยมันไม่ง่ายเลยที่จะได้มันมาและที่สำคัญก็คือมีคนที่เข้าไปได้แต่ออกไม่ได้เยอะมากไม่ได้กลับมาอีกฉินเหวินเทียนคงเอาชีวิตไปทิ้งแน่ๆ ฉินเหวินเทียนแล้วก็ม่อชิงเฉิงนะคะแอบได้ยินพวกศิษย์จิวฮวาเหมือนคนอื่นๆคุยกันเนี่ยม่อชิงเฉิงก็มองหน้าฉินเหวินเทียนค่ะแล้วก็พูดขึ้นว่าข้าไม่อยากให้เจ้าไปที่เมืองกระบี่เลยฉินเหวินเทียนมองม่อชิงเฉิงและพูดขึ้นว่าชิงเฉิงเจ้าต้องเชื่อมั่นว่าข้าจะทำได้สิ ม่อชิงเฉิงฉินเหวินเทียนนะคะก็ตามหาอาจารย์ม่อซางค่ะเพื่อจะคุยกันเรื่องเมืองกระบี่นะคะแล้วก็การผนึก พลังของดาบปีศาจดึกดำบรรพ์จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่อาจารย์ม่อซางค่ะที่กำลังคุยอยู่กับผู้อาวุโสม่อนะคะอาวุโสม่อก็คือม่อเทียนหลินพ่อของม่อชิงเฉิงนั่นเองนะคะว่าสถานการณ์ที่ท่านผนึกกระบี่ตอนนี้เป็นอย่างไรนี้ผู้อาวุโสม่อนะคะก็บอกม่อซางว่าตอนนี้พลังดูอ่อนลงอีกแล้วคือพลังที่ยึดดาบไว้นะคะดูอ่อนลงอีกแล้วนั่นก็หมายความว่าเจ้าปีศาจที่อยู่ในดาบจะหลุดออกมาได้แล้วเหตุการณ์อันน่าอนาถเมื่อห้าร้อยปีก่อนก็อาจจะกลับมาอีกม่อชิงเฉิงคงต้องคงต้องก็คือจุดๆๆนะคะไม่พูดต่อม่อชิงเฉิงคงต้อง นี้ม่อซางก็พูดขึ้นว่าข้าจะให้คนอื่นเป็นคนจัดการหน้าที่นี้คงมีแต่ฉินเหวินเทียนเท่านั้นที่ทำได้ ใกล้แล้วค่ะความลับใกล้เปิดเผยต่อมานะคะม่อชิงเฉิงและฉินเหวินเทียนเนี่ยก็มาสมทบกับม่อเทียนหลินกับม่อซางค่ะม่อชิงเฉิงรีบบอกทั้งสองคนว่าไม่ควรจะอนุญาตแล้วก็ส่งฉินเหวินเทียนไปเมืองกระบี่เพราะอันตรายมากม่อซางก็บอกม่อชิงเฉิงว่าเจ้าอย่าวิตกกังวลไปเลยที่นั่นฉินเหวินเทียนสามารถจะเรียนรู้และพัฒนาพลังเวทได้อย่างกล้าแข็ง เจ้าฉินเหวินเทียนต้องระวังตัวให้ดีๆคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักม่อซางให้ม่อชิงเฉิงพาพ่อนะคะพาท่านพ่อไปเดินชมจิวฮวาเหมินให้ทั่วๆนี่ม่อชิงเฉิงกับม่อเทียนหลินท่านพ่อนะคะก็จึงแยกตัวออกมาจากฉินเหวินเทียนค่ะม่อชิงเฉิงก็นำครีมทาหน้านะคะที่ผลิตเองนะผลิตเองมาให้พ่อใช้นะคะก็พ่อเป็นผู้ชายก็เขินๆนะคะที่จะรับครีมทาหน้ามานะคะก็ฉากนี้น่ารักดีค่ะ จากนั้นเมื่อม่อซางค่ะ ต่อถัด ฉากต่อไปถัดมาที่อาจารย์ม่อซางนะคะอยู่ตามลำพังกันกับฉินเหวินเทียนแล้วเนี่ยม่อซางก็เล่าให้ฉินเหวินเทียนฟังค่ะเรื่องของเมืองกระบี่และดาบปีศาจดึกดำบรรพ์นะคะ ก็เมื่อดึกดำบรรพ์เนี่ยดาบปีศาจได้เชื่อมต่อกับรากของโลกแล้วก็ซึมซับเอาวิญญาณร้ายต่างๆนะคะรวมทั้งความร้ายกาจของมนุษย์เข้าไปในดาบด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งพลังความชั่วร้ายของวิญญาณร้ายเนี่ยที่มันสะสมรวมกันในดาบมันก็ระเบิดออกมาเมื่อมันระเบิดออกมาโลกก็จะถูกเผานะคะเป็นเถ้าถ่านเกิดภัยพิบัติฉินเหวินเทียนถามอาจารย์ม่อซางว่าสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อห้าร้อยปีก่อนใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ม่อซางพยักหน้าค่ะแล้วก็พูดต่อว่าดาบปีศาจดึกดำบรรพ์เนี่ยถูกผนึกสะกดไว้ด้วยพลังญาณและพลังเวทไม่เช่นนั้นก็ไม่มีต้าอี้เหลืออยู่ในปัจจุบันแล้ว จากนั้นอาจารย์ม่อซางก็เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของโฟนิกหวงนะคะ โฟนิกหวงก็คือแม่ของม่อชิงเฉิงกับดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ ก็เขาเรียกว่าหวงเฉยๆนะคะ ชื่อหวง หวงนางเป็นคนสะกดดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ด้วยตัวของนางเอง ดังนั้นฮ่องเต้ซาง ฮ่องเต้ฉีก็ต่างที่ต่างก็รักหวงทั้งคู่นะคะ ก็คือทั้งฮ่องเต้ซางแล้วก็ฮ่องเต้ฉีเนี่ยก็รักหวงคือรักโฟนิกหวงทั้งคู่เลยนะคะ แต่ฮ่องเต้ซางอ่ะเสียสละให้น้องชาย ก็คือ ฮ่องเต้ซางเสียสละให้ฮ่องเต้ฉีซึ่งเป็นน้องชาย เพราะเห็นว่าทั้งคู่รักกัน ในขณะที่หวงกำลังร่ายพลังเวทผนึกดาบปีศาจดึกดำบรรพ์อยู่นั้น ทั้งสองฮ่องเต้ก็สู้กันไปด้วยค่ะ ก็ทั้งทั้งฮ่องเต้ซางพี่ชายกับฮ่องเต้ฉีน้องชายก็ต่อสู้กันนะคะ แล้วก็โฟนิกหวงที่เป็นท่านแม่ของม่อชิงเฉิงก็ร่ายมนต์เพื่อจะสะกด ดาบปีศาจนี่ทั้งฮ่องเต้ซางและฮ่องเต้ฉีเนี่ยต่างก็พยายามจะช่วยหวงค่ะ จนในที่สุดเนี่ยฮ่องเต้ซางใช้พลังสะบัดฮ่องเต้ฉีนะคะ น้องชายให้หลุดออกจากแรงดึงดูดของพลังปีศาจ ฮ่องเต้ฉีจึงหลุดกระเด็นออกมา ส่วนฮ่องเต้ชาง ฮ่องเต้ซางแล้วก็หวงนะคะ ทั้งคู่ต่างก็เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อผนึกดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ค่ะ นี่ฮ่องเต้ฉีนะคะ ก็โศกเศร้าเป็นอย่างมาก จึงได้พาคนของเขาทั้งหมดไปอยู่ที่สุดขั้วโลก ที่ที่หนาวเหน็บแล้วก็กลายเป็นเผ่ารัตติกาลนะคะ อ่า ตรงนี้ความลับอันที่หนึ่งออกมาแล้ว ฮ่องเต้ฉีก็คือฮ่องเต้เผ่ารัตติกาลนั่นเอง ฉินเหวินเทียนได้ยินที่ม่อซางพูดนะคะ ก็กังวลว่าเมื่อห้าร้อยปีก่อนเนี่ยโลกยังมีผู้พิทักษ์ดาบ แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว ม่อซางได้ยินก็พูดขึ้นว่ามี ยังมีทายาทของผู้พิทักษ์ดาบอยู่ ในตอนนั้นโฟนิกหวงได้ตั้งครรภ์กับฮ่องเต้ฉีแล้ว เมื่อหวงเสียสละชีวิตเพื่อผนึกดาบปีศาจ วิญญาณของลูกของโฟนิกหวงกับฮ่องเต้ฉี เพื่อที่จะรักษาวิญญาณอันนี้ไว้ คือวิญญาณของทายาทของผู้พิทักษ์ดาบเนี่ย ท่านผู้อาวุโสแห่งตระกูลม่อ ได้สร้างสุสานให้กับฟีนิกหวง เป็นมงกุฎเจ็ดยอด ไว้ใต้ต้นไม้ดึกดำบรรพ์ต้นไม้ดึกดำบรรพ์และเหล่าผู้อาวุโสต่างก็ใช้วิชาเวทพิเศษที่มีบันทึกไว้ในคัมภีร์ดึกดำบรรพ์เพื่อให้อาหารแก่วิญญาณของทารก จนกระทั่งวิญญาณทารกกำเนิดเป็นมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมา ก็มีแต่จิวฮวาเหมินเท่านั้นที่สามารถจะคุ้มกันเมืองกระบี่ได้ ฉินเหวินเทียนก็รู้ความจริงจากม่อซางว่าผู้ที่มีสายเลือดของผู้พิทักษ์ดาบก็คือม่อชิงเฉิงนั่นเอง ก็คือนางเอกของเรานั่นเองนะคะ ฉินเหวินเทียนตกใจ เพราะไม่ต้องการให้ม่อชิงเฉิงต้องตายนะคะ ก็คือผู้พิทักษ์ดาบอาจจะต้องเสียสละชีวิตแล้วก็วิญญาณเพื่อผนึกดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ไว้นะคะ นี้ฉินเหวินเทียนก็เมื่อแยกจากม่อซางแล้วก็รู้ความจริงเรื่องนี้แล้วก็แวะมาหาม่อชิงเฉิงค่ะ ม่อชิงเฉิงกำลังพักผ่อนอยู่ที่ห้องนะคะ ฉินเหวินเทียนก็มองม่อชิงเฉิงแล้วก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์ม่อซางวิธีที่จะช่วยม่อชิงเฉิงไว้ได้ก็คือจะต้องแยกเอาวิญญาณปีศาจออกมาทำลายเท่านั้น ฉินเหวินเทียนตั้งใจค่ะกลับตัวเองอย่างแน่วแน่ คือตั้งใจกับตัวเองอย่างแน่วแน่แล้วนะคะ ว่าเขาต้องไม่ตายและม่อชิงเฉิงก็ต้องไม่ตาย แล้วฉินเหวินเทียนก็ออกไปค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ฮ่องเต้รัตติกาลค่ะ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าฮ่องเต้รัตติกาลก็คือฮ่องเต้ฉีนะคะ แล้วก็เป็นท่านพ่อของม่อชิงเฉิงด้วย นี่นะสิเห็นไหม เข้ามาในเมืองกระบี่แล้วค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เพื่อที่จะดูดาบปีศาจดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือเกลียดมากค่ะ ฮ่องเต้ฉีเขาเกลียดดาบปีศาจดึกดำบรรพ์มาก เพราะว่าเอาชีวิตคนที่เขารักไปนะคะ โอ้ กำลังมันเลยค่ะ episode ที่ สามสิบสี่ นะคะ ความลับโผล่มาสองเรื่องนะคะ เราต้องจำไว้ให้ดีเลย ก็คือหนึ่งก็คือฮ่องเต้ฉี ก็คือฮ่องเต้รัตติกาล ก็คือพ่อของนางเอกของเราม่อชิงเฉิงนะคะ ส่วนม่อชิงเฉิงก็คือทายาทคนสุดท้ายของผู้พิทักษ์ดาบนะคะ มีสายเลือดของผู้พิทักษ์ดาบ อืม เราต้องมาลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนที่ สามสิบห้า รออยู่ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ